จะให้คนเนี่ยสะกดคนดูแล้วมองไปที่พี่คนเดียว
นำสายตา
นี่ดูสิฮะขนาดเขากินยาไม่ผิดเขายังเป็นแบบนี้
อะไรเฮ้ยพูดให้ดีหอยพูดให้ดี
ผมบอกเลย
รับทุกอย่าง
ดูสิฮะดูเขาขนาดกินยาไม่ผิดเขายังขนาดนี้ผมเชื่อว่าเขาเนี่ย
ให้ดีหอยให้ดี
คนแบบนี้ การใช้ชีวิตแบบนี้ ผิดแน่ๆผมเชื่อว่าเขาเนี่ยต้องมีการกินอะไรผิดๆอย่างที่พี่เพชรบอกอ่ะเพราะเขาไม่ค่อยอ่ะเขาหยิบโจ๊ะแจ๊ะเขาทำใช้ชีวิตของเขา
เยอะแล้วมันเห็นไหมนั่งมันยังง่วงเลยก็คิดว่ามันนี่แหละน่าจะนั่งหลับหน้ากล้อง
เป็นโก้
ถ่ายรายการ
ว่าใคร
หนูว่าน่าจะเป็นอาจารย์ติ๊กครับ
คิดเหมือนพี่
อาจารย์ติ๊กกินสีเพราะว่าจริงๆอันนี้เนี่ยใครให้กินอะไรก็กินหมด แล้วถึงแม้ว่าขนาดไม่กินยานะใครถ่ายหนังอยู่เนี่ยแกยังหลับได้นะ เขาฉากกับหนูเนี่ย หอจะแตกไงเล่นด้วยกันไง
เป็นไปได้
อันนั้นหลับจริงไม่ได้กินยาผิดนะ
ใช่ครับ
คุณคิดว่าเป็น
พี่ติ๊กนะ
พี่ติ๊ก
เป็นพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กคิดว่าเป็นใคร
เอาผัดไทยอ่ะ
ผัดไทยนะผัดไทยคิดว่าใคร
พี่ติ๊ก
เพราะ
พี่ไม่เคยกินยาผิด
เขาหยิบให้ไง พี่ติ๊กอย่างโกติบอกอ่ะหนูเห็นเวลาพี่อยู่กองถ่ายใครให้กินอะไรพี่ก็กินจริงๆเขานั่งแล้วก็มีใครเอามาอะไรมาวางเขาก็กินไปเรื่อยเลยเขาจะกินตลอดหนูว่าพี่
เหรอ
พี่เพชรอ่ะ
วิเคราะห์จากบุคคล
คน
โกตินี่มีคนติดตามฉะนั้นการหยิบผิดหยิบพลาดไม่น่าจะมี ไอ้หอยมีเมียแล้วปรับปรุงตัวเองยอมลดน้ำหนักฉะนั้นต้องมีกติกาของตัวเอง ตัดทิ้งไป
อันนี้นานหรือยัง
ดูการวิเคราะห์
ไอ้ผัดไทยเป็นสุภาพสตรีห่วงเรื่องความสวยความงามสุขภาพฉะนั้นทุกอย่างไม่น่าจะมีพลาด
ครับ
เพราะหยิบด้วยตัวเอง พี่อ้วนก็ระเบียบตั้งความตั้งใจสูง คือ เหมือนที่น้องหอยบอก เอาเนี่ยอะไรนี่มากินดิ เคยกินผิดแก้วกินผิดจานเนี่ยบ่อยมากเพราะว่ามันไม่ค่อยดูแลตัวเอง
คุณหอยครับคุณเพ่ง นี่ยืนเลย
ไม่ยืนก็ยืนโต้เลยเอาเลยยังไงว่ามา
บอกเลยนะ
อะไร
จากสิ่งที่ คนหลายๆคนคิดว่าคุณน่ะดูแลตัวเอง ผมบอกเลยนะฮะดูสิครับ
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
อะไรนะฮะ
เพื่ออะไร
งูมา
เข้ามาอีก
เอาหางกระดิ่งมันงูมาหางกระดิ่ง
อายุเยอะแล้วนะไม่ใช่แบบวัยรุ่นนะ
ไม่เป็นไร
ต้องวางตัวให้มัน เดี๋ยวเดินมานี่เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อที่จะให้คนเนี่ยสะกดคนดูแล้วมองไปที่พี่คนเดียว
นำสายตา
นี่ดูสิฮะขนาดเขากินยาไม่ผิดเขายังเเป็นแบบนี้
อะไร
เฮ้ย
พูดให้ดีหอยพูดให้ดี
ผมบอกเลย
รับทุกอย่าง
ดูสิฮะดูเขาขนาดกินยาไม่ผิดเขายังขนาดนี้ผมเชื่อว่าเขาเนี่ย
ให้ดีหอยให้ดี
คนแบบนี้ การใช้ชีวิตแบบนี้ ผิดแน่ๆผมเชื่อว่าเขาเนี่ยต้องมีการกินอะไรผิดๆอย่างที่พี่เพชรบอกอ่ะเพราะเขาไม่ค่อยอ่ะเขาหยิบโจ๊ะแจ๊ะเขาทำใช้ชีวิตของเขาเต็มที่เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณนั่นแหละ
ดูนั่งนิ่งๆนะนั่งนิ่งๆนะ
โมโหอะไรเนี่ย
เขาเล่นละครเวที
อ๋อเล่นละคร
เวที
ก็ต้องเป็นเขาเนี่ยแหละ
เบอร์ไหนเนี่ย
ผมคิดว่าเขา
โอเค